เอ๊ะ ใครกัน เต๋าทีวีพูลแฉสนั่นไอจีพระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังเจาะฟ้องสองพิธีกรข่าวบันเทิง มีประเด็นร้อนในแวดวงบันเทิงมากระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตกันอีกแล้ว หลังพิธีกรข่าวบันเทิงชื่อดังเต๋าทีวีพูลออกมาหย่อนคำใบ้อักษรย่อ มาให้เหล่านักสืบทำการบ้านกันสนั่นไอจีอีกครั้งค่ะ โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพที่มีข้อความว่า เดือด พระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังเตรียมฟ้องสองพิธีกรข่าวบันเทิง อักษรย่อ ช่องเลขตัวเดียว แล้วเจอกัน งานนี้ทำเอานักสืบสายเผือกและชาวเน็ตมากมายต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ พร้อมร่วมกันทายอักษรย่อว่าอาจจะเป็นออ่างนอหนูทอทหารวอแหวนพอพานหรือเปล่า แล้วพระเอกรู้ได้ไงว่าใครปล่อยภาพอะคะ ใครอะแม่ ว้ายแม่ ช่องนี้น่าฟ้อง รู้ ใบ้หน่อย และคำถามคำทายอีกมากมายค่ะ ส่วนพระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังจะเป็นใครนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ